ผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการครับ ก็เป็นในแมตช์ที่สามครับ ระหว่าง ยักษ์เขียวครับกับ Handsom ครับก็เป็นฟุตบอลฮะรายการ SEVENSOC PRO ครับ at Thaitae ฮะ เปิดเกมขึ้นมานี่น่าจะเป็นทางด้านของ ยักษ์เขียวนะครับจะได้เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะฮะ วันนี้ครับได้เจ้าเซนเตอร์รถถังครับเจ้า เบสแล้วครับ ผู้เล่นหมายเลขสี่ครับมายืนในแดนหลังให้กับของยักษ์เขียวฮะ แต่เป็นบอลของ Handsom อยู่ครับ หลบมาจังหวะนี้ก็เปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้ หลุดถึงผู้รักษาประตูครับของยักษ์เขียวฮะก็สั้นๆครับที่เจ้าเบสนะ ด้านขวาอันนี้เป็นไม่ใช่ลิโบโลนะอันนี้เป็นทางด้านของเน่งแล้ว มายืนเป็นประกันหลังอีกตัวครับให้ทางด้านของยักษ์เขียวครับด้านซ้ายนี่เป็นทางด้านของโตโต้ฮะ มาที่เน่งครับ ยักษ์เขียวฮะ ยังคงเซตบอลหาช่องครับที่โตโต้ฮะทางด้านซ้าย
ดูว่าวันนี้ไม่มีทางด้านเก่งด้วยครับแม่ playmaker ตัวเก่งประจำทีมเลยทางด้านยักษ์เขียวครับ
ใช่ครับต้องใช้เอกครับมาแทน เอกต้องมาเป็น playmaker แทนเจ้าเก่งฮะวันนี้ นี่ครับคืนตั้งที่เบส
ขาดหายไปเนี่ยค่อนข้างจะหลายตำแหน่งเลยครับทางด้านซ้ายทางด้านเอ็มก็ไม่อยู่ครับวันนี้ไม่ได้อยู่ในสนามครับ
ใช่ครับ แต่ข้างหน้าครับมีมานี่จะเป็นทางด้านของเจ้าออฟแล้วฮะออฟแล้วก็ทางด้านของโน้ตแล้วครับ เนี่ยครับลองวางลูกนี้ก็หม่งทิ้งไปได้ครับแฮนซัมฮะ แต่เป็นลูกทุ่มครับของยักษ์เขียว โตโต้เปิดมาตรงนี้เข้ามือครับ ฝั่งยาวครับ ด้านซ้ายในทางด้านของเจ้าตั้มแล้วตั้มแต่ขนาดเส้นลูกนี้ก็ ไม่รู้กันครับบอลแรงไปออกหลังครับได้เป็นลูก ตั้งเตะขึ้นมาครับของยักษ์เขียวฮะ ขอสั้นๆครับมาที่เน่ง
ต้องบอกเซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้ทางด้านยักษ์เขียวใช้เป็นทางด้านเบนซ์เลยครับ บอกเพื่อนให้ขยับขึ้นไปข้างหน้าครับแล้วเปิดไปทางด้านซ้ายไหม หลอกครับลูกนี้ บอกเพื่อนไปข้างหน้าแต่ลูกนี้ก็เปิดข้ามไปข้ามมาเนี่ยตอนนี้มาอยู่ทางด้านเน่งขวา แม่ จะไปก็ค่อนข้างจะไปยากครับโดนตามประกบมีพื้นที่น้อยครับแล้วเปิดไปลูกนี้จับแม่จับไม่ดีครับลูกนี้ จังหวะจะจับเพื่อจะเล่นเองนะทางด้านโน้ตลูกนี้จับจังหวะแรกเนี่ยไม่ บอลไม่ติดเท้าเลยครับ ก็ต้องบอกว่าทุกๆแมตช์เนี่ยเราที่ทำการแข่งขันอยู่เราก็จะทำการถ่ายวิดีโอไว้ให้ครับสามารถจะไปติดตามดูผลงานตัวเองได้ทาง YouTube เลยครับ หรือง่ายๆเนี่ยก็เป็นเพื่อนเราทาง Facebook ครับ แอดเข้าไปที่ Seven Sock ครับ ก็จะง่ายไม่ต้องไปรื้อค้นใน YouTube ครับก็สามารถจะ ดูลิงก์ ที่มาโพสต์ไว้หน้า Facebook ได้เลยครับ ก็ดูแล้วก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยครับ
ใช่ครับก็ใครยังไม่เคยเห็นผลงานตัวเองครับในการเล่นฟุตบอลฮะ ก็เข้าไปดูได้ครับทาง Facebook ฮะ Seven Sock ครับ ยังเป็นบอลของยักษ์เขียวครับที่เบสฮะ จ่ายให้ลูกนี้ก็ทางซ้ายครับเจ้าโน้ตฮะ คืนมา เบสครับโน้ตอีกทีโน้ตทางซ้ายเปิดมาลูกนี้โอ้โหครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ จ่ายลูกนี้ไม่ดีครับเน่งตัดได้ครับเน่งโอ้โหจ่ายลูกนี้สั้นครับจะคืนได้ออกทีมลูกนี้ก็โดนแย่สกัดแล้วก่อนครับ มาที่เจ้าท็อปฮะคืนมา เปิดลูกนี้ฉลับออกข้างครับได้เป็นลูกทุ่มครับแอนซัม ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ครับ ศูนย์หน้านี่เป็นเจ้าฟุกเลยฮะรูปร่างสูงใหญ่ครับไม่ผ่านเบสครับจังหวะนี้จ่ายไว้ออฟ คืนมาเอกเอกบางลูกนี้ยังได้อยู่ครับด้านขวาได้เป็นเน่งครับแบ็คขวาตัวบุกครับ ก็ยัง ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับต้องตั้งกันใหม่ครับที่เอกฮะ ด้านซ้ายนี่เป็นโตโต้ครับ เข้าฟ้าครับขวางสนามมาที่เน่งฮะเน่งลองยิงลูกนี้ก็ ติดทางด้านของตั้มฮะออกข้างครับ ได้เป็น ลูกทุ่มครับทุ่มจะตั้งครับมาที่ออฟ ตรงกลางครับเอกตัดได้ปั๊มกันอยู่ฮะแล้วก็เคลียร์ทิ้งเลยครับทางด้านของเจ้าตั้มครับ โอ้โหเจ้าตั้มนี้เคลียร์จังหวะสำคัญสำคัญทิ้งไปสองสามครั้งแล้ว บอลจะเป็นของยักษ์เขียวครับตั้งกันใหม่ครับตรงด้านหลังครับทางด้านของเจ้าเบสฮะ เน่งสั้นๆกับเอกครับเอกมาที่เน่งอีกที เน่งจะเลี้ยงลูกนี้โดนทางด้านของตั้มฮะ บางลูกนี้ก็ ผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อครับได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับทางด้านของแฮนซัมครับ อ๋อครับขอสั้นๆครับ ยังตัดได้ครับทางด้านของแฮนซัมฮะ ตรงกลางเก็บได้ครับแฮนซัมทิ้งลูกนี้ไม่ผ่านโตโต้ฮะ ตัดได้ครับสองสองจ่ายด้านซ้ายเอกแปรลูกนี้โอ้โหครับ ที่เสาแรกครับยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ รับลูกนี้ก็บอลก็หลุดออกหลังไปแล้วครับได้เป็นลูก เตะมุมครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ เป็นโตโต้ฮะ เปิดมาลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วอ๋อครับเบสปรับลูกนี้ฮะ เล่นที่บอลครับโตโต้เปิดโอ้โหฮะกึ่งยิงกึ่งเปิดเลยครับโตโต้ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับทางด้านของแฮนซัมฮะ เปิดโด่งครับ ศูนย์หน้านี้มีทั้งเจ้าทัพเจ้านะแล้วฮะ เป็นฟุกนะฮะหมายเลขสิบเก้าตัวสูงใหญ่แล้วฮะหน้าเป้าทางด้านของแฮนซัมฮะ ยังเป็นบอลของทางด้านของยักษ์เขียวครับค่อยๆเซตค่อยๆหาช่องเจาะครับ ปรับจังหวะนี้ยังได้ทุ่มครับทางด้านของยักษ์เขียว หนึ่งทุ่มคืนครับตั้งที่เบสนะ ด้านซ้ายนี่เป็นทางด้านของโตโต้แล้วครับ ก็ยังหาช่องเจาะยังไม่ได้ครับทางด้านของยักษ์เขียวครับค่อยๆเซตค่อยๆหาช่องเจาะ จ่ายซ้ายขวาครับของบอลตามซ้ายครับ ก็เปิดลูกนี้ก็จะ ติดบล็อกออกได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ สูงมาจะให้ โน้ตครับต้องเดินเคลียร์ทิ้งครับ ดูตัวก็ไปจังหวะนี้อ่าแล้วก็สปีดไปลูกนี้โอ้โหครับ ทางด้านของ นะครับสปีดจังหวะนี้ก็ไม่ทันครับออกหลังไปครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับยักษ์เขียว เบสวันที่หนึ่ง ค่อยๆของบอลหาช่องเจาะครับทางด้านของยักษ์เขียวครับเปิดมาตรงกลางออฟออฟจะพลิกลูกนี้ครับเลี้ยงจังหวะนี้ก็ไม่ผ่านครับติด อ่าครับแล้วปั๊มชนะมาได้ครับทางด้านของ เอ เอ็กซ์ ฮะ X อ่าครับ X ใช้ความขยันครับสุดท้ายครับโดนเหน่งบังไว้ฮะ ปุกก็พยายามไปกดดันแล้ว ยังทำได้ดีครับการต่อบอลเท้าสู่เท้าครับของยักษ์เขียวครับ ขึ้นจากทางด้านซ้ายครับโตโต้ไหลมาลูกนี้ โอ้โหครับก็ จะหายเพื่อนนี้ก็ไม่รู้ครับแล้วข้างสนามก็มีการขยับแล้วครับเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ นี่ครับ playmaker ตัวเก่งครับเจ้าเก่งมาแล้วครับ เจ้า เก่งลงไปแทนทางด้าน ของเน่งแล้ว ในแดนกลางครับ เจ้าเก่งครับเล่นคู่กับเอกฮะ ขยับทางด้านของออฟครับลงมาแทนมายืนด้านขวา แทนทางด้านของเน่งครับแล้วก็เอาเก่งครับลงไปเป็น playmaker ตรงกลางคู่กับทางด้านของเอกฮะ ด้านขวาครับออฟลองยิงลูกนี้โอ้โหครับต้องทุบทิ้งเลยครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับบอลไม่ตรงกรอบก็ปัดทิ้งไปก่อนครับได้เป็นเตะมุมครับยักษ์เขียว เตะมุมทางด้านขวาครับโตโต้ฮะเปิดชิปเข้ามาจังหวะนี้ เอกได้วงลูกนี้โอ้โหครับน้ำหนักก็เบาไปครับ เข้ามือผู้รักษาประตูครับขว้างยาวมาฮะ เปิดมาลูกนี้ครับโอ้โหครับไม่ถึงทางด้านของฟุกครับ ทางด้านของเบลครับเคลียร์ทิ้งไปก่อนนะได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านของแฮนซัม ทอมจะพลิกลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับเก็บได้ครับแถวสองครับโตโต้มาที่เก่งครับ เก่งก็เสียบอลฮะจังหวะสุดท้ายครับเอกครับลงมาช่วยครับ ทางด้านของแฮนซัมนี้ ตั้งรับอย่างเหนียวแน่นเลยครับ ทางด้านของยักษ์เขียวก็ครองบอลได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันยังเจาะไม่เข้าครับเพราะว่าทางด้านของ แฮนซัมนี่ลงไปคุมพื้นที่กันดีครับในแดนหลังแทบจะหาช่องเจาะไม่ได้ครับ ตั้งรับแล้วหาจังหวะสวนจังหวะนี้ครับทุบขึ้นมายิงลูกนี้โอ้โหเตาตัวเขาออกมา บล็อกลูกยิงไม่ได้ครับ เกือบไปแล้วครับทางด้านของแฮนซัมฮะ ต้องชมผู้สาประตูครับยังไวฮะ ออกมาขวางทางยิงไม่ได้ครับ บางจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับ ทางสนามครับเปลี่ยนตัวอีกทีครับ ยังเป็นบอลของแฮนซัมนะครับคืนมาจังหวะนี้ครับ ผูกก็เสียบอลให้กับทางด้านของเบสฮะ ค่อยๆเซตค่อยๆขึ้นเกมครับทางด้านของยักษ์เขียว หาช่องเจาะครับ โอ้โหไม่มีช่องเจาะลองยิงไกลครับจังหวะนี้ก็ยังโดดข้ามคานลงไปครับ ต้องบอกว่าทางด้านของแฮนซัมฮะคุมพื้นที่ในเกมรับเดินแนวรับได้ดีเลยฮะ ทำให้ทางด้านยักษ์เขียวครับไม่มีพื้นที่ในการเจาะครับเหมือนวางแผนมันดีเลยครับ เจาะด้วยการยิงไกลครับลองยิงก็มันก็ข้ามคานครับ อาศัยจังหวะสวนครับจ่ายไปลูกนี้ครับด้านซ้ายฮะ ตามแหวกลูกนี้ผ่านโตโต้ฮะโตโต้จ่ายทะลุมาลูกนี้ครับ โอ้โหครับลงเร็วจริงครับมาที่เก่งครับเก่ง หวนผ่านลูกนี้ ผู้ตัดสินมองว่า เป็นลูกไม่ได้เปรียบครับจังหวะการเข้าสกัดเมื่อสักครู่ครับย้อนกลับมาให้มาให้เป็นลูกฟาวครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ เป็นฟรีคิกบริเวณกรอบเขตโทษทางด้านขวาครับของยักษ์เขียวครับ เดี๋ยวว่าจังหวะยิงจ่าๆของทั้งสองทีมก็ยังไม่มีนะครับ เกมก็ค่อนข้างที่จะปิดอยู่นะครับตอนนี้ ดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของยักษ์เขียว ลองยิงลูกนี้ก็จังติดกระแพงออกหลังครับ กลายเป็นเตะมุมครับของยักษ์เขียว เตะมุมทางด้านขวาครับเป็น โตโต้ฮะ ชิปมาลูกนี้เอขึ้นสะบัดลูกนี้ก็เบาไว้ครับต้องเคลียร์ทิ้งครับ ถือว่าตั้งรับกันดีทีเดียวครับทางด้านของแฮนซัมนะฮะ หน้าประตูนี่แทบไม่มีช่องเจาะเลยครับยืนกันเต็มเลยครับ โอ้โหฮะต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เอก็หาช่องเจาะครับ จ่ายด้านขวาครับโตโต้ ไหลสั้นๆลูกนี้ก็โอ้โหไม่รู้กันฮะมาแรงไปฮะ ทางสนามครับมีการเปลี่ยนตัวครับของยักษ์เขียวครับ เป็นทางด้านของเน่งครับจะลงไปอีกที ส่งเจ้าโน้ตแล้วครับออกมาพัก แล้วก็โยกโตโต้ครับไปยืนแบ็กซ้ายครับเหมือนก็ยืนแบ็กขวาเหมือนเดิมครับ ทางแฮนซัมครับก็มีการเปลี่ยนตัวกันครับ โอ้ฟุกนี่ก็ออกไปพักครับ ส่ง ทีตาลแล้วครับลงมา ค่อยๆเซตกันครับยักษ์เขียวครับ ค่อยๆเซตค่อยๆหาช่องเจาะครับ อยู่ที่เอกครับเอกจ่ายว่าลูกนี้ที่หนึ่ง คุมพื้นที่ได้ดีครับแฮนซัม จะจ่ายทะลุลูกนี้ ยังทิ้งไม่ได้ครับจังหวะสุดท้ายก็หลุดไปถึงผู้รักษาประตูครับแฮนซัมฮะ ดูดมาตรงกลาง หนึ่งยังมงคืนไม่ได้ครับ เรียกว่าจังหวะยิง จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่มีให้เห็นนะครับ แฮนซัมครับอาศัยจังหวะตั้งรับแล้วจะสวนครับ วางเข้ามาลูกนี้ก็มงคืนทิ้งไม่ได้ครับโตโต้ครับด้านซ้าย ตรงกลางนี้เป็นเอกครับเอกบังกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายฮะ ยังเป็นทางด้านของเอกครับเก็บไว้ได้ครับ ออกพลาดจังหวะนี้ มันค่อนข้างตันแล้วพื้นที่ตรงนั้นครับได้ด้านซ้ายครับโตโต้ โอ้โหครับแฮนซัมนี้ลงเร็วจริงๆครับ ต้องเลยเซตคืนตั้งกันใหม่ครับทางด้านของยักษ์เขียวครับ เรียกว่าเจ็ดผู้เล่นของทางด้านของแฮนซัมนี้ตั้งรับในแดนของตัวเอง อย่างเหนียวแน่นเลยครับยักษ์เขียวก็ค่อยหาครับเปิดยัดมาลูกนี้ก็โอ้โหครับไม่ถึงครับก็หลุดถึงผู้รักษาประตูครับ ตามครับเล่นกับตาลครับสั้นๆฮะ ค่อยๆเซต ตามจ่ายลูกนี้ก็ยังติดครับ ได้เป็นทุ่มครับของทางด้านของ แฮนซัมหรือเปล่าครับผู้ตัดสินมองว่าเป็นการทัชบอลฮะ ได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านของแฮนซัมครับ เกมก็ดำเนินมา สู่ช่วงท้ายเกมครับสองนาทีเศษก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ยังไม่มีสกอร์ครับสกอร์ก็ยังศูนย์ศูนย์อยู่ ได้เป็นลูกทุ่มครับแฮนซัมครับทุ่มสั้นๆครับทางด้านขวาฮะโยกหาจังหวะเปิดครับสับขาหลอยก็ได้เปิดมาโอ้โหครับจังหวะสุดท้ายก็ ทำเอาไปเองแล้วครับ ทางสนามมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับของยักษ์เขียวฮะเป็นโตโต้ฮะออกมาพักแล้วส่งเจ้าโน้ตลงไปอีกทีฮะ แฮนซัมก็เปลี่ยนครับทางด้านของเจ้าท็อปนะออกมาพัก ค่อยๆเซตขึ้นมาครับทางด้านของยักษ์เขียวฮะ จะพลิกลูกนี้โอ้โหครับ โดนตามประกบติดเลยครับ ต้องจ่ายเลยทางซ้ายครับเจ้าโน้ต อยู่ทางด้านของซ้ายครับเข้าไปกดดันฮะ ยังได้อยู่ครับแฮนซัมฮะ เซตกันใหม่ครับ ค่อยๆเซตขึ้นมาครับแฮนซัม หนึ่งสองตาครับเบิร์นหลุดทางด้านซ้ายครับ เบสยังดักได้ครับมาที่ตา ตาคืนมาลูกนี้ก็โดนแย่งไปจากเท้าครับตั้งที่เอก จ่ายลูกนี้ครับโดนตัดแล้วจะโดนสวนหรือเปล่าครับล็อกวันหนึ่งฮะ โอ้โหครับจับคิ้วหลบจังหวะนี้ครับโดนทำฟาวล์ครับกลายเป็นฟรีคิกครับบริเวณตรงกลางสนามครับทางด้านของแฮนซัม
แค่ตัดแม่งเลยแม่งเกะกะกูชิบหายเนี่ย
เอาลงทางด้านของเจ้าหน้าครับลองยิงลูกนี้โอ้โหครับยังติดทางด้านของเจ้าเบสออกไปฮะ ได้เป็นลูกทุ่มครับแฮนซัม เป็นเตะมุมครับจากนั้นขวาฮะตาเปิดเดินมาเสาสองลูกนี้วิ่งไปแปะลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โห เป็นทางด้านของตั้มครับจากลูกเตะมุมจังหวะนี้ครับตาเปิดมาที่เสาสองแล้วเจ้าตั้มครับเล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับของแฮนซัมครับวิ่งสอดขึ้นไปแปรครับลูกนี้แปรเต็มเท้าครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห จังหวะครึ่งแรกครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับแล้วช่วงท้ายเกมครับช่วงทดเจ็บ เป็นทางด้านของเจ้าตั้มครับยิงให้ทางด้านของแฮนซัมครับขึ้นนำยักษ์เขียวครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหครับใครจะไปคิดแล้ว แล้วก็เป็น action สุดท้ายครับ